สวัสดีครับ กะพามาเยี่ยมชมนะครับฝูงงัวของลุงแช่นะครับมื้อนี้กะ มาเบิ่งนะครับบรรยากาศการปล่อยงัวไปเลี้ยงนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่งัวอยู่ไอ้หลัง อบต.นะครับ เชียงรากน้อยนะครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับว่า บรรยากาศการเลี้ยงนะครับเป็นจั่งใดนะครับผม กำลังสิปล่อยไปเลี้ยงนะครับ ที่สำคัญคืองัวพันกว่าโตนะครับพี่น้องเพิ่นเลี้ยงกันแค่2คนนะครับมื้อนี้ ไปครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับผม นะครับเริ่มออกมาแล้วนะครับ ไปไป โอ้ นี่นะครับ การบังคับทิศทางงัวการเอื้อนงัวนะครับ อู้หลายหลายอีหลีนะครับพี่น้อง พอลูกย่างออกมาแล้วหลายอีหลีนะครับ หลบก่อนนะครับ พูดนะครับโอ้ เต็มเลยนะครับเดี๋ยวลัดรถไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิมาทางรถนะครับผม ไป ไปไป พับกระจกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมัน ไปไปทางหุ่นไป เบิ่งบรรยากาศนะครับการปล่อยไปเลี้ยงนะครับผู้ใดว่านอน ยังหลายนะครับให้เบิ่งบัด ลูกบัดปล่อยออกมานะครับ หลายกว่ากันหลายเท่านะครับผม มีพ่อพันธุ์กี่ตัวครับพี่
มีพ่อพันธุ์มีทั้งหมด5ตัวครับ
อ๋อ มีหาตัวนะครับพี่น้อง พ่อพันธุ์นะครับอยู่ในฝูงมีหาตัวนะครับ ไปไป ต้องลัดรถไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาหารถเป็นห้อย สีมีแต่เด็ดๆนะครับ คุณภาพของสีนะครับ ไปไป เปลี่ยนเป้าหมายนะครับลงไปทางล่างเลยนะครับ โอ้แม่นี่นะครับ สาวน้อยนะครับ งามนะครับ สีนะครับโอ้ผมมักเม็ดสีนะครับหาเบิ่งยากนะครับงัวแดงที่แบบ แดงเกือบเบิดฝูงจังซี่นะครับ ไปไปไป ผมก็ลืมเสื้อแขนยาวนะครับ ยังออกบ่เบิดเทียนะครับ นี่นะครับ มีน้ำปลา เดี๋ยวผมพายางนำไปเบิ่งนะครับบรรยากาศการเลี้ยงนะครับ10 ตัว 20 ตัวนะครับก็ถือว่าหลายแล้วนะครับน้ำบ้านเฮาแล้วมาเบิ่งแบบ งัวเป็นพันนะครับ บรรยากาศสิเป็นจั่งใดนะครับผม ไปครับพี่น้องเริ่มออกหมดแล้วนะครับ เป็นยางตามไปนะครับ ภาพก็อาจจะสั้นแน่นะครับ พี่น้องขออภัยนะครับผม โอ้ พี่ ลูกวัวคลอดใหม่เพิ่งคลอดเลย ตัวนู้นตัวนู้น ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเพิ่งคลอดเลยพี่ เพิ่งคลอดเลย เพิ่งคลอดเมื่อกี้ นอนอยู่นู่นเนี่ย แม่มันไปไหนแล้วไม่รู้ ไปพี่น้องผมมีผ้าไปเบิ้ง งัวนะครับหัวจะขวดเบื้องนึงนี่นะครับผม ปล่อย อันนี้คลอดมื้อคืนนี่วะครับเนี่ย สะดือยังบ่แห้งนะครับ น่าจะคลอดมื้อนี้แหละครับคลอดมื้อคืนนี่นะครับ โลกออกมื้อเช้านะครับ แล้วที่ผมพาไปเบิ่งอีกตัวนึงนะครับหัวจะคลอดครับเนี่ย โอ้กำลังสีย่างนะครับ โอ้ได้ตัวแม่ครับพี่น้อง โอ้ เพิ่งคลอดเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้แข็งแรง โอ้แข็งแรงครับพี่น้อง ยางบ่มีลมเลยนะครับไปแล้วนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวผมพานำไปเบิ้งนะครับ เมื่อวานเมื่อคืนน่าจะเมื่อวานนี่ เมื่อคืนคลอดตัวหนึ่งนะครับ คลอดสดๆร้อนๆเลยนะครับพี่น้อง โอ้ได้ตัวแม่นะครับผม โอ้ออกสุมืองัวแม่ เป็นตะมันอีหลีนะครับ อุ้มเฝ้าย่างไปหาแม่มันนะครับเดี๋ยว ผมพาตามไปเบิ้งนะครับ โอ้เราอุ้มหมดเลยนะครับ เราย่านมันบ่เห็นลูกหรืออาจจะหลงกันก็บ่รู้นะครับเดี๋ยวต้อง ตามไปเบิ้งนะครับ ไปได้แล้วเนาะ พูนแบกไปพูนแล้วครับ โอ้ผมก็ เผลอแป๊บเดียวนะครับพี่น้อง นั่งกินข้าวกันอยู่นะครับ นั่งกินข้าวกันอยู่บึดเดียวนะครับพี่น้อง ออกเลยนะครับ เสียดายว่าได้ ถ่ายตอนมันออกให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวนะ พ่อแม่มันไปนะครับ อ๋อนี่พ่อแม่มันแล้วนะครับ เอาลูกมาให้มันเบิ้งนะครับ โอ้ ฝ้าวอุ้มลูกมาให้มันเบิ้งนะครับให้มันเห็นลูกนะครับ คุณนะครับ ต้องรัดนะครับไล่รัด ให้มันเบิ่งเอาลูกมันนะครับ โอ้ บ่เบิ่งเอาลูกเลยนะครับ เหมือนไม่มีอาการเลยนะจะออก งัวเพศกับบ่ถือว่าใหญ่นะครับ จะเป็นงัวแม่สาว ต้องรอป้อนนมเหรอครับพี่ อ๋อ เพราะว่า โอ้ยย่างนะครับพี่น้อง บ่กินนะครับยังบ่ทันกินนะครับย่างอยู่ ยังหลงทิศหลงทางอยู่นะครับ ซุ่มย่างกับพากันย่างนะครับ แล้วอุ้มกลับไปไว้บ่งพักก่อนนะครับพี่น้อง ยังย่างอยู่นะครับ โอ้ พูดนะครับ เดี๋ยวอีกอย่างน้อยคิดว่าคงจะอยู่นะครับ มันย่าง พูดนะครับ โอ้ เริ่มกินแล้วนะครับ เริ่มกินเริ่มอยู่แล้ว โอ้ งัวน้อยห่าวนะครับ ไปพี่น้อง พาย่างไปเบิ่งครับ บรรยากาศนะครับผม โอ้ย หาแม่บ่พ้อวะ บักละ แข็งแรงนะครับ ลุกย่างบ่มีล้มเลยนะครับ บางหนึ่งเนี่ย ลุกขึ้นได้แล้วก็ย่างเลยนะครับ เป็นงัวแม่เป็นงัวไทยนะครับ บ่ถือว่าเป็นไทยใหญ่เทียนะครับ ก็ปรับมาจากงัวไทย กี้ไทยพื้นเมืองเฮานะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ งัวนี่แข็งแรงนะครับ คลอดง่ายนะครับ แล้วก็คลอดบ่โดนก็ ลุก ย่างได้นะครับเอง เฮาก็ต้องเบิ่งนะครับ นี่แหละครับการคัดเลือกแม่พันธุ์ก็ต้องเลือก ตัวที่มันเอาลูกนะครับ เริ่มอยู่แล้วครับพี่น้อง มันอาจสิ ห่วงฝูงนะครับแม่มันนะครับ อาจจะห่วงฝูงนะครับห่วงหมู่ นะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือมันใหญ่ดุนะครับใหญ่เกือบซุมื้อนะครับ งัวก็เลย ห่วงฝูงย่านบ่ทันฝูงนะครับ ตื่นนะครับ ซึ่งเป็นงัว สาวนะครับท้องแรกนำนะครับเลย เลย นี่ครับเริ่มหาลูกแล้วนะครับนี่ตัวนี้นะครับ พี่นะครับแก่งอนุบาลนะครับ เริ่มหาลูกแล้วนะครับ แก่งอนุบาลนะครับ หลายคนเคยสงสัยว่า <laughs> เคยมีหายมีหยังบ่นะครับก็มีนะครับ บางเที่ยก็หายพัดฝูงไปรี่นอนนะครับตามฝูงบ่ทัน หรือมันงัวตื่นงัวหยังแล้วมันก็แตกกระเจิงกันไปนะครับก็ ตัวใดนำกลับได้ก็ได้นะครับตัวใดนำบ่ได้ก็เป็นธรรมดานะครับ โอ้ยอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เขาห่มนะครับ แก่งอนุบาลนะครับ กินนมนะครับ ร่วมกลุ่มกินนมนะครับ โอ้ยมืดแดนะครับพี่น้องอยู่ในโฮม โอ้ขออภัยนะครับ ภาพก็สิมี เบอร์มีมืดนะครับเป็นบางจังหวะนะครับก็ขออภัยนะครับพี่น้อง เพราะว่าผม บ่อยากตัดต่อนะครับเพราะว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นภาพจริงนะครับการเลี้ยงจริงๆนะครับ สิ่งดีบ่ดีก็อยู่ในนี่นะครับ ก็ขออภัยนะครับ บางทีก็มีเล็ดลอดไปนะครับแต่ ผมบ่อยากให้มันเสียบรรยากาศนะครับ เป็นความเป็นธรรมชาตินะครับผม บ่แม่นเอาแต่สิ่งดีๆมานำเสนอนะครับก็มีเบอร์มีหยังก็เป็นธรรมดานะครับพี่น้องขออภัยนะครับ นี่นะครับให้เบิ่ง โอ้ บรรยากาศนะครับ โอ้แก่งนี่นะครับ แก่งอนุบาลนะครับผม พูดนะครับเต็มธงเลยนะครับ หาโฮมกันครับพี่น้อง โอ้สีไหมครับ ให้เบิ่งเม็ดสีนะครับ หนาๆย่นๆนะครับ เลี่ยมเนื้อเลี่ยมตัวนะครับพี่น้องนี่ ไอ้ นี่นะครับ บ่ธรรมดานะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ เป็นบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า บรรยากาศการเลี้ยงงัวนะครับ งัว หลายๆนะครับ เอามาฝากนะครับพี่ฝากน้องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกดติดตามกด Subscribe นะครับให้บ่าวม็อบนะครับ กับช่อง YouTube นะครับผมวรชินาฟาร์มนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการเฮ็ดคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่ายาวพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อกันนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปบรรยากาศให้เบิ่งอีกคลิปนึงนะครับผม สวัสดีครับ